เราไปติดตามเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันก่อนเพราะว่าล่าสุดนั้นสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตอนนี้มีการพิจารณาในเรื่องของเงินอัดฉีดของนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับ
ใช่ แล้ว
การประชุมคณะกรรมการพิจารณาอนุมัติเงินสนับสนุนทีมชาติไทยนะครับวันนี้มีการแจกแจงว่าเงินรางวัลจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแบ่งเป็นเงินอัดฉีดสามสิบล้านบาทในการ
ว่าอ่า
ใช่ไหมครับ
ผ่านเข้ารอบ
ก็แมตช์ละห้าล้าน
สิบสองทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียและเงินรางวัลหกล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทจากฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่สี่สิบสี่นะครับ
ตามข้อตก ก็เจ็ดสิบนั้นมาหารยี่สิบสามแต่ละแมตช์ครับแมตช์ละห้าล้าน ครับ คือไม่งั้นไม่งั้นนักบอลคนอื่นก็
ก่อนที่จะมีมติแบ่งให้กับทางสตาฟโค้ชสามสิบเปอร์เซ็นต์และนักเตะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่ครับก็คือแมตช์ละห้าล้านคือแมตช์ละห้าล้านใช่ไหมครับ
โดยในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกจะแบ่งให้เป็นนัดละห้าล้านบาทจำนวนหกนัดนะครับ
แมตช์ละห้าล้านปุ๊บ แข่งหกแมตช์ มีการเรียกอุ้มนะฮะ ธีราทรนะครับเป็นกัปตันทีมมาคุยนะครับก็มีโก้มีอุ้มแล้วก็มี
นอกจากนี้ทางคณะกรรมการครับยังได้หารือถึงการแบ่งเงินสนับสนุนในอนาคต
นักฟุตบอลที่เป็นอาวุโสนะฮะสามสี่คนมา
สำหรับทีมชาติทุกชุดนะครับซึ่งมีมติร่วมกันว่าให้แบ่งเป็นของนักเตะ
ก่อนที่จะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และสตาฟโค้ช
แข่ง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ถ้าใช้กรอบของทีมชาติเนี่ย
โดยมตินี้นะครับจะเริ่มใช้หลังจากนี้เป็นต้นไป
ทางทาง สโมสรเห็นสมควรยังไงครับ ทางแบงคอก
ส่วนบริษัท Force Smart Service นะครับเจ้าของตู้เติมเงินออนไลน์บุญเติมครับแถลงข่าวรับสิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายบัตรชมเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
สวัสดีครับ เพื่อนๆสื่อมวลชน วันนี้เป็นวันที่ ที่จะมีการแถลงข่าว
รอบสิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียที่ทีมชาติไทยจะเล่นในบ้านนะครับ
แล้วระบบของเราเนี่ยได้รับความเชื่อมั่น
โดยนายสมชัยสูงสว่างกรรมการผู้จัดการบริษัท
คืออยู่ในกรอบ
Force Smart เปิดเผยว่าบริษัทนั้นได้ศึกษาข้อผิดพลาดของระบบจำหน่ายบัตรด้วยการใช้ระบบสุ่มผู้ได้สิทธิ์ผ่านการลงทะเบียนทางเว็บไซต์เพื่อป้องกันการซื้อบัตรเกินราคาส่วนเว็บไซต์นั้นได้นำเทคโนโลยีคลาวด์ที่รองรับผู้ใช้งานพร้อมกันได้มากกว่า หนึ่ง ล้านรหัสนะครับโดยหนึ่งสิทธิ์นั้นสามารถซื้อได้สี่ใบครับซึ่งจะใช้คอมพิวเตอร์ในการสุ่มเพื่อความเป็นธรรมทั้งนี้จะหารือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลถึงขั้นตอนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ ไปดูผลวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์สนามที่สองนัดสุดท้ายกันหน่อยนะครับทีมชาติไทยนั้นเอาชนะอิตาลีไปได้สามต่อสองเซตครับเกมนี้อัชรพรคงยศนั้นทำคะแนนสูงสุดของทีมชาติไทยที่ยี่สิบสองคะแนนส่วนผลงานหลังจบสองสนามนะครับไทยรั้งอันดับสิบจากทั้งหมดสิบสองทีมในกลุ่มหนึ่งครับ